สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็กำลังนึ่งปลานิลนะครับให้กับเจ้ามอมได้กินกันนะครับ แล้วก็จะให้เจ้ามอมกินปลาทั้งตัวเลยวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอดปลั๊กนะครับ เพราะว่าผมก็เสียบไว้หลายหลายนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ปลาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้านะครับ นี่ทุกคนปลาสุกแล้ว ว้าวนะครับสวยจริงๆเจ้ามอมก็ได้กินปลาสมใจแล้วนะทุกคนนะวันนี้นะเจ้ามอมได้กินปลาสมใจนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับให้ให้ปลามันเย็นก่อนเนาะนะครับ ผมถึงจะเอาปลาเนี่ยให้เจ้ามอมกินได้คือตัวเนี้ย มันยังร้อนอยู่ นะครับมันยังร้อนอยู่นะ นะครับกินตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวปากพองเนาะทุกคน เอาละเจ้ามอมได้กินของดีแล้ววันนี้นะครับ เอฟ ซี ก็จะได้เห็นนะครับเจ้ามอมได้กินปลาแบบ จุกๆไปเลยนะครับวันนี้ อันนี้แมงกะบี้ก็นะครับซาวผ้าอยู่ อันนี้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพอ อีกสักพักหนึ่งก็จะตากผ้าแล้วนะทุกคนนะ มอมนี่มอมเขารอ รอปลาอันน่ารอปลา อันน่า โชว์ลวดลายหน่อยไว้ลาย อันนี้ผมเตรียมใบตองแล้วนะทุกคนนี่คือ ใบตองที่จะเอาปลาให้กับเจ้ามอมได้กิน ให้ตัวเดียวนะครับไม่แบ่งตัวไหนแล้วฮะ เดี๋ยวเอาไป ข้างในป่าหน่อย ไปลึกๆนะครับ ไปลึกๆนะครับให้ให้มอมได้กินแบบว่า ไม่มีตัวไหนมาแย่งนะฮะ อืมนี่ครับทุกคน นี่วันนี้จะมอมจะได้กินปลานะครับน่า แน่ยังเดี๋ยวใจเย็นปลาให้ปลาเย็นก่อนมอม นะฮะเจ้ามอมดีใจนะว่ารู้แน่ๆว่าจะได้กินปลา รอก่อนมอม เออ รอให้ปลามันเย็นก่อน เดี๋ยวจะได้เอามาเสิร์ฟให้นะครับนี่วันนี้จะเสิร์ฟให้เจ้ามอมเลยนะนะครับโดยเฉพาะ เดี๋ยวดิรอกันนี่ใจเย็นใจเย็น ตาลุกวาวตาลุกวาวนะครับ เนี่ยเราดีใจนะที่เจ้ามอมมันหายดีนะครับแล้วก็มันจะได้กินของดีเนาะ นะครับ ให้กินทั้งตัวเลยนะ ให้กินทั้งตัวเลยเออให้กินทั้งตัวเลย ตอนเนี้ยมันยังร้อนอยู่เข้าใจไหม อืม เดี๋ยวจัดให้เจ้ามอม ตอนนี้ผมพักปลาให้หายร้อนแล้วนะครับ แล้วก็ จะเอาปลา นะครับ ออกไปให้กับเจ้าหม่อม กินตัวเดียว ไม่แบ่งใคร นะครับ มอมมาเด้อมอมเห็นแล้ว มอมมาเร็ว มอม เร็ว เร็วแมงหน้าเร็ว เออเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น อืมค่อยๆกินเอาไม่ค่อยกิน เป่าก่อนมอม อย่าประกัดมือผมนะมอมนะ ใจเย็นนะมอม นะครับต้องใจเย็นนะมอม ปลามันยังยังมันยังร้อนๆอยู่ทุกคนต้องค่อยๆให้มันกินนะครับ ต้องกินตอนนี้ยังไม่ได้ กินทีละนิดมอมยังร้อนอยู่จริงๆนะ ยังร้อนอยู่ เห็นไหมเจ้าเลียมันยังร้อนอยู่เลย อืม มอมก็กินกินหางไปก่อนแล้วกันมอม นี่กินกินหางไปก่อน นี่หางปลา อืม มันร้อนนะทุกคนนะเราต้องให้เจ้ามอมกินทีละทีละน้อยละน้อยนะครับ อันนี้เนื้อปลาสวาย ก่อนเนื้อปลาสวาย เดี๋ยวใจเย็นมันร้อนอยู่ อืม นี่ครับ ก็มีทั้งสวายแล้วก็มีทั้งปลานิลนะครับ ผมก็เป่ามันกินนะ มันร้อน อืม เดี๋ยวค่อยกิน เพราะผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งพักปลาได้ไม่นานนะครับ อืมค่อยๆกิน เห็นไหมบอกแล้วว่าร้อนค่อยๆกินมอม เออ มอมนี่ได้กินแบบสุกๆใหม่ๆเลยนะทุกคนนะนะครับ อืม เออใจเย็นๆมันร้อนจริงๆตอนเนี้ย เจ้ามอมมันยังรู้นะครับเวลาให้อาหารมันมันจะไม่กัดมือนะ ถ้าเป็นหมาตัวอื่นป่านนี้ผมโดนงับมือเลือดไหลไปแล้วแหละ นะครับ หัวปลา เดี๋ยวใจเย็นค่อยๆกินมอมค่อยๆกิน มอมบอกกูไม่สนแล้วกูแท้แล้ว <laughs> ใจเย็นดิใจเย็นใจเย็น ค่อยๆเอาให้กินมันร้อน อืม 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 เอา นี่นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่นี่เนื้อเนื้อตรงนี้มอมนี่ตรงนี้ อืม นี่ตรงนี้เร็วเอา นี่ อืมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ เดี๋ยวใจเย็น มอมบอกจะเอาปลานิลนะครับอ่ะปลานิลก็ปลานิล เออมอมนี่ใจร้อนอืม อืมกินนี้ก่อน มอมมันใจร้อนนะครับทุกคน ค่อยๆกิน ไม่ใครมาแย่งหรอก อืม อืม อ่ะ เดี๋ยวใจเย็นนะ ค่อยๆแยกก้างแยกอะไรออกให้ อ่าเอา อืม อืมอืมปล่อยมันแมงวันปล่อยมันกินนี่ก่อนกินนี่ก่อน อืม แมงวันก็มานะทุกคนนะนะครับ <laughs> จะมอมบอกเดี๋ยวกูจัดการแมงวันก่อนนะครับเดี๋ยวก่อน กินค่อยกินเด้อมอมมันร้อน อืม ใจเย็น อืม ร้อนจริงๆทุกคน ต้องค่อยๆเอาออกให้มันมันจะได้หายร้อน นะครับ กินท้องปลานี่แล้ว อืม เออ หัวปลาสวาย เอ้ย อุ้ย ขนาดผมขนาดผมอะนะครับเป็นคน ค่อยๆแยกเนื้อให้มันกินยังผมยังร้อนเลยนะครับทุกคน นะครับอืม อืมจะมอมบอกแซบ นะฮะแซบ อืม โอ้ร้อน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  มอมกินกินเนื้อก่อน ค่อยกินนะ นี่ อืม อืมดวงตา อืม ค่อยๆกินเด้อมอม กระดูกอย่าไปกินเด้อ อืม แต่แต่เจ้ามอมมันไม่กินก้างนะ เดี๋ยวถ้าถ้ามันเหลือเดี๋ยวเจ้ามอมเออเดี๋ยวเจ้าหมาตัวอื่นจะมาจัดการนะครับ อืมใจเย็นใจเย็น ใจเย็นมอมใจเย็น มอมบอก <laughs> ไม่รอช้าแล้วเพราะว่ามันมันเริ่มเย็นแล้วนะครับ อืม ผมก็ค่อยๆ จัดเอาไว้ให้มอม สุกทุกอย่างนะทุกคนนะสุกแล้วนะครับ ค่อยๆกินนะมอมนะ อ่ะทุกคนครับ คลิปนี้เจ้ามอมก็ได้กินสมใจเนาะนะครับ โอเคเดี๋ยวแมงกะบี้จะไปล้างมือก่อนนะครับ แมงกะบี้ขอตัวล้างหม้อกระทะก่อนครับ แล้วต้องล้างให้สะอาดนะทุกคนนะนะครับแมงวันจะได้ไม่ไม่มาเกาะนะครับ มีดทำปลาเราก็ล้าง ล้างทุกอย่าง ล้างเนี่ยเราจะได้นึ่งมันนะทุกคนนะนะครับผมจะได้ทำมันนึ่งนะครับ นึ่งมันเอาไว้กิน เห็นเจ้ามอมวิ่งไปกินน้ำ นี่มอมกินน้ำ นะครับเจ้ามอมมากินน้ำ อ่ะนอนเฝ้าน้ำเลย เอา <laughs> โอเคนะมอมเนาะนอนนอนเฝ้าน้ำไปเลย อ่าโอเคมอมบอกนอนนอนเฝ้าน้ำไปเลย ครับตอนนี้แมงกาบี้ก็ล้างหม้อล้างกระทะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ